เชื่อใครดี ใช้ทฤษฎีไหน เช่นฝรั่งบอกว่ากินอาหารห้าหมู่ แต่ถ้ามาถามหมอสมุนไพรบอกกินอาหารห้าธาตุ อันไหนคือถูกต้อง ใช่ไหมครับ งั้นวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง ทฤษฎีก่อนดีกว่านะครับว่าทฤษฎีเราควรจะ ใช้หลัก เชื่ออันไหนดี นะครับ อ่าตอนนี้ผมอ้างอิงของหมอแผนไทยนะไม่เกี่ยวกับฝรั่งนะครับ สวัสดีครับเรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับ คุยกับหมอบวรนะครับ การคุยเนี่ยถ้าไม่ถามมาเนี่ยก็ไม่รู้จะตอบอะไร ไม่รู้จะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ ก็รวบรวมจากคำถามที่ถามมา เป็นคำถามที่เป็นนามธรรมมากเลยถามว่าจะทำให้สุขภาพดีเนี่ย กินอะไรดีโอ้โห เยอะเลยครับทีนี้ยาวเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะ รวบรวมคำถามพวกนี้นะครับแล้วก็คำตอบทีละประเด็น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 ไปก็อาจจะต้องติดตามหลายตอนหน่อยนะครับ อันดับแรกเลยที่ทุกคนจะงงมากเลยคือว่า เชื่อใครดี ใช้ทฤษฎีไหน เช่นฝรั่งบอกว่ากินอาหารห้าหมู่ แต่ถ้ามาถามหมอสมุนไพรบอกกินอาหารห้าธาตุ อันไหนคือถูกต้อง ใช่ไหมครับ งั้นวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง ทฤษฎีก่อนดีกว่านะครับว่าทฤษฎีเราควรจะ ใช้หลัก เชื่ออันไหนดี นะครับ อ่าตอนนี้ผมอ้างอิงของหมอแผนไทยนะไม่เกี่ยวกับฝรั่งนะครับ คือในโลกนี้ ก็จริงๆเนี่ยครับทฤษฎีมันมีอยู่สองทฤษฎีทางแผนตะวันออกนะครับ ก็คือทฤษฎีสองกับทฤษฎีสาม ก็เป็นเรื่องของสัจธรรมกับปรัชญา สัจธรรมก็คือความจริงที่ไม่ต้องพิสูจน์ นะครับปรัชญาก็คือสัจธรรมนั่นแหละครับแต่ให้ข้อคิด เช่นบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกนี่เป็นสัจธรรมครับ แต่ถ้าเราพูดว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกไอ้อย่างนี้เป็นปรัชญา นะครับ แล้วรู้ได้ไงว่าไหนเป็นสัจธรรมไหนเป็นปรัชญานะครับ ทฤษฎีสองก็คือสองคูณขี้ได้ได้คู่ สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณคู่สองคูณสองก็ได้สี่ แต่ถ้าสามคูณขี้ ก็ได้ขี้ก็คือได้สามถ้าสามคูณคู่ สามคูณสองก็ได้หกก็เป็นคู่เห็นไหมครับ สองอย่างเนี้ยอันไหนล่ะเป็นปรัชญาอันไหนถึงจะเป็นสัจธรรม นะครับถ้าทฤษฎีสาม แสดงว่ามันแปรเปลี่ยนตามสิ่งแวดล้อมคือมันไปคูณกับคู่มันก็เป็นคู่ไปคูณกับขี้มันก็เป็นขี้มันเลยเป็นสัจธรรม นะครับ ส่วน สองมันไม่แปรเปลี่ยนตามสิ่งแวดล้อมครับมันเป็นคู่เสมอ ตัวนี้คือปรัชญา นะครับ แต่นี้เราก็มาดูนะครับว่าทฤษฎีสองทฤษฎีนี้พระพุทธเจ้าจะใช้ทฤษฎีสอง จึงเป็นอากาลิโกไม่แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับพระพุทธเจ้าจะพูดถึงแต่เหตุแต่ไม่เคยพูดถึงผล นะครับมันก็เลยเป็นทฤษฎีที่ยาวใช้ได้นานชั่วกาลปนานะครับก็คือเป็นทฤษฎีสอง แต่นี้เรามาดูหมอแผนไทยนะครับผมไปเรียนนะครับ คัมภีร์หลักเลยสามเล่มที่เป็นเก่าแก่ก็คือ ตอนที่เรียนก็ท่องพังโยกวร ธาตุวิพัง นี่เก่ามากเลยนะครับจะมีอยู่ในพระไตรปิฎกด้วย นะครับแสดงว่าเป็นพราหมณ์เป็นคนเขียนธาตุวิพัง นะครับวรโยคสารวระแปลว่า สูงสุดโยคะคือบำเพ็ญเพียร คือวรโยคสารก็คือพวกฤาษีเนี่ยครับที่เขามาทำมารวมตัวกันแล้วก็เขียนสุดยอดวิชาในการดูแลร่างกาย อย่างชื่อคัมภีร์ว่าวรโยคสารสารก็คือสาระนะครับคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ จากการบำเพ็ญเพียร สุดยอดของความเป็นเพียรนะครับก็คือเอามารวมกันแล้วครับวระแปลว่ายอดสุดยอด โยคะก็คือการบำเพ็ญเพียรนะครับสสารก็คือสาระก็คือสิ่งที่มีประโยชน์วรโยคสารก็คือคัมภีร์ที่พัฒนามาจากธาตุวิพัง เขียนมาเป็นวรโยคสาร นะครับแล้วก็ธาตุวิวรณ์วิวรณ์แปลว่าแผ่ขยายก็คือฉบับก๊อปปี้ จากธาตุวรโยคสารแล้วก็นำไปติดตัวไปเวลาไปที่ต่างๆเช่นจากพวกพราหมณ์เนี่ยก็มาอยู่ที่อยู่แถบสุวรรณภูมิหรืออุษาคเนย์เนี่ย ก็ตั้งอาณาจักรแรกเรียกว่าอาณาจักรธราวดี ก็มีคัมภีร์เล่มนี้ติดมาด้วยก็คือธาตุวิวรณ์นะครับ อ่าตอนนี้สามเล่มนี้ ท่านจะดูครับว่าวิพังเนี่ยรสยาเขาใช้สี่ แสดงว่าเขียนโดย โดยใช้หลักปรัชญานะครับ แต่พอมาเป็นรถหก รถหกก็ยังเป็นคู่อยู่เห็นไหมครับ ก็เขียนโดยพราหมณ์นี่แหละครับ แล้วก็ ธาตุวิวรณ์เนี่ยก็เป็นรถแปด แต่พอปัจจุบันเนี่ยเป็นรถเก้า เห็นไหมครับ เราก็จะรู้เลยว่าอ๋ออันไหนเก่าแก่อันไหนดั้งเดิม นะครับเนี่ยก็คือในการหลักในการคิดนะครับ พระพุทธเจ้าจะใช้ทฤษฎีสองซะส่วนใหญ่นะครับไม่ใช้สามอย่างเขาบอกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดนะครับคนอื่นเป็นคนพูดนะครับ คืออย่างนี้ครับง่ายๆคือแยกระหว่างปรัชญากับสัจธรรมนะ สัจธรรมคือการกระทำ ปรัชญาคือข้อคิดอ่าถ้าเราแยกอย่างนี้นะครับเราจะไม่งง นะครับ ถ้าเขาให้ข้อคิดก็เป็นปรัชญา ถ้าเราลงมือกระทำมันจะเป็นสัจธรรมนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันมันเกิดจากการกระทำเกิดจากการเห็นจริงนะครับ หรือ อนิจจังทุกขังอนัตตาเออเนี่ยสามตัวเนี่ยครับนี่มันก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าพูดนะครับคนอื่นเป็นคนพูดทีหลัง นะครับเกิดจากการปฏิบัติจริงแล้วถึงเขียนตรงนี้ออกมา รู้สึกจะถ้าจะไม่ผิดก็เรียกไตรสรณะหรือเปล่าถ้าใครทราบช่วยบอกทีผมใช้ความจำนะครับพอดีผมก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งทางด้านพุทธศาสนาสักเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ให้เข้าใจครับว่า เราจะเชื่อสองหรือสามดี เนี่ยครับให้เราเรานี้ถ้าสองก็ใช้ได้เป็นข้อคิดแต่ถ้าว่าสามนี่เป็นการปฏิบัตินะครับแต่นี้เขาจะบอกว่ากินอาหาร ห้าหมู่ห้าธาตุอ่ามันเป็นทฤษฎีขี้ใช่ไหมครับมันเป็นสัจธรรมก็เป็นเรื่องที่เกิดจากการปฏิบัติจริงแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเขียนมาจากการใช้งานจริงๆไม่ใช่คิดกันในจินตนาการนะครับ คิดว่าคงจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับให้เป็นข้อคิด ดีสำหรับนักศึกษาที่เรียนหมอแผนไทยครับถ้าท่านจับหลักตรงนี้ได้นะครับท่านเรียนวิชาไหนตำราไหนท่านก็จะทราบเลยพออ่านโลกนิทานปั๊บเนี่ยอ๋อแสดงว่าเขียนทีหลัง มันใช้ทฤษฎีที่ไม่ใช่สามครับใช้ ใช้ธาตุทั้งสี่ของโบราณนี่ก็ใช้ปิตะวาตะเสมหะแต่พอมาปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นดินน้ำลมไฟ ซึ่งมันคนละเรื่องกันกับ ทฤษฎีสามนะครับ ไม่ทราบว่าพอจะเข้าใจไหมครับก็ให้หลักคิดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็คิดอย่างนี้แหละครับเวลาคิดว่าอันไหนของเก่าอันไหนของใหม่นะครับ ถ้าของใหม่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะปฏิบัติหรอกครับแต่ของเก่านี่คือใช้ต่อเนื่องกันมา เชื่อถือได้ก็เหมือนกับมีสถิติที่รับรองอยู่แล้วนะครับ อ่าวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าเดี๋ยวเราจะคุยลึกลงไปเรื่อยๆนะครับทีละขั้นตอนเรื่องการที่มีสุขภาพดีที่คำถามถ้าทำอย่างไรให้มีสุขภาพดีวันแรกนี่เอาเรื่องทฤษฎีก่อนเอาให้ผ่านก่อนนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ